ไปดูครับใครจะตกใจไหม เขามาทำกิจกรรมนะครับวันอาทิตย์ครับผม เฮ้ย เป็นอะไรเอ้าไปได้หมด
ไปห้องน้
โอ้ไม่น่าเลยเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่ ทำอะไรครับ
ำทำงานศิลปะ
อืมเอารูปอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนเด็กประถมทำเลย
โอ้โหความคิดความคิดตรรกะต้องมองมองภาพเองครับถึงจะดูออกครับผม ดูความทรหด อ่า อยู่แบบนี้นานมากครับปวดขาแล้ว เฮ้ย เป็นอะไรครับ คุณเป็นอะไรครับคุณเป็นอะไรครับ คุณตะวันคุณเป็นอะไรครับเมื่อกี้ ทำไมคุณตกใจขนาดนี้ครับคุณเป็นอะไรครับผม คุณเป็นอะไร ได้ผลครับพี่น้องได้ผลได้ผล ติดเก่าครับติดเก่าเหรอตกใจคนเดียวไม่ได้คนเดียวท่านในทำทำท่าตกใจที่เป็นไงเมื่อกี้ท่าไง
ห้าห้าคือตอนไหน ตอนที่ทุกอย่างมันยัง
เป็นอะไรครับคุณเป็นอะไรครับ คุณเป็นอะไรครับผม
เมื่อกี้คุณเป็นอะไรหนูแอบเห็นแล้ว
คุณเป็นอะไรครับเหรอ เออทำไมคุณสร้างภาพมันเหมือนจริงเหลือเกินครับผมคุณแกล้งทำใช่ไหมครับ
แอบเห็นนิดนึง
อะไรออะไรทำไมคุณแกล้งทำเหมือนจริงมากเลยครับเมื่อกี้ ได้ผลได้ผล อันนี้เส้นตื้นมากไม่ใช่เส้นตื้นอันนี้เส้นลึกมากครับด้านมากครับเฉยอันนี้เหมือนโอ้โหหลุดเลยครับหลุดโลกเลยครับวันนี้หลุดโลกกรี๊ดเลยครับอันนี้ก็เหมือนผู้หญิงอยู่ครับผม
หนูผู้หญิง
เอออันนี้ก็เหมือน
ใจสลายมาก
เออ
สาว